จุงก้าซัมไซสวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาตามทุ่งนานี่แหละฮะ มาดูนี่ครับ ไม่ใช่นี่นะครับ นี่ครับผม ต้นไม้ต้นนี้ครับ ซึ่งทุกปีก็จะมาเก็บ มะม่วงป่าตรงนี้แหละครับ แต่ปีนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย เพราะว่าดอกครับ ดอกจะเยอะมาก ดกมากครับ นี่ครับ ดกจริงๆเยอะมากๆเลยครับผม ซึ่งทุกปีนี่จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ปีนี้นี่พิเศษจริงๆ ดูดิครับ นี่ฮะ เหลืองอุยหุยเลยครับผมอ๋อไม่ใช่ปลา นี่ครับ ยิ่งกระเถิบยิ่งถอยห่างๆนี่แบบเหลืองเลยครับผม นี่ครับ ต้นนี้ก็จะ ได้กินผล ทุกปีแล้วก็จะกินได้เร็วด้วยนะครับ จะ แบบว่า จะพ้นก่อนเขาอะอืมประมาณนี้เลย ปีนี้ก็แอบหวังครับว่าจะได้ กินเร็วเหมือนกัน แต่ดูดอกนี้มารู้สึกแบบ ดูดิครับ เหลืองมาก แล้วก็ดกด้วยครับ ดูดิครับ ฝั่งนู้นก็พอฝั่งนู้น นี่ก็มีแมงมีอะไรก็มาแบบตอมตาม ดอกเขาเยอะอยู่นะครับ เป็นการผสมพันธุ์ ผสมเกสรเข้าไป เนี่ยฮะ จะมีอยู่ จะถอยห่างๆหน่อย จะได้ดูแบบกว้างๆหน่อยครับผม นี่ครับ เวอร์ชันเต็ม เยอะมากๆครับ ช่วงปีก่อนๆนี่จะทำน้ำจิ้มเนาะแล้วก็แบบ อะไรอะ ไปจ่อมเนี้ย เก็บมาแล้วก็กินใต้ต้นเนี่ยโอ้ย ได้บรรยากาศมากครับปีนี้ก็แอบหวังครับว่า จะได้กินเช่นนั้นเหมือนเคย <laughs> ยิ่งดกขนาดนี้นี่ก็ ไม่รู้ว่าผลมันจะ ออกเยอะอย่างนั้นด้วยหรือเปล่า ยังไงก็รอติดตามกันต่อครับ นี่ครับผม เยอะมากๆครับเยอะมากๆ โอเคครับผมเก็บมาฝากกันครับ กับต้นมะม่วงป่าที่ปีนี้ดกสุดๆเลย เดี๋ยวมาติดตามช่วงที่ ออกผลแล้วก็ช่วงเก็บมาทำน้ำจิ้มกินแซ่บๆกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผม ไปก่อนครับ